มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ครบรอบทำบุญเมืองนครราชสีมา แห่ซื้อเลขครบรอบทำบุญเมืองโคราช สำหรับใครที่เป็นลูกหลานย่าโมนะคะ ก็จะจำกันได้ดีว่าทุกๆวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์จะเป็นวันครบรอบท้าวสุรนารีหรือว่าย่าโมนั่นเองค่ะ วันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครบรอบ สามร้อยหกสิบห้า ปีย่าโม ปีนี้งดจัดงานเนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ค่ะ วันนี้เราเอาภาพความทรงจำเก่าๆ มาให้ดูกันนะคะ เพราะว่าปีนี้งดจัดงานค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ในความเชื่อของคนโคราช มักจะเอาเลขวันครบรอบไปซื้อสลากกินแบ่ง หวังถูกรางวัลนะคะ บางคนก็สมหวังถูกรางวัลกันเป็นจำนวนมากเลยค่ะ ท้าวสุรนารีย่าโมครบรอบ สามร้อยหกสิบห้า ปีค่ะ ทางนี้นะคะเป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังและก็รับชมนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ